เสียงร้องต้อนรับและการเรียกว่านายกที่ดังขึ้นภายในวัดพุทธไทยถาวรวนารามในย่านควีนส์คือกำลังใจที่ชาวไทยในนิวยอร์กมอบให้กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่การเยี่ยมเยือนชาวไทยเป็นหมุดหมายหนึ่งในวาระการเดินทางมาสหรัฐในสัปดาห์นี้
สวัสดีครับนิวยอร์ก
โดยพิธาได้กล่าวขอบคุณชาวไทยในนิวยอร์กที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเขากล่าวว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งในสังคมไทย
ไม่ใช่ว่าใครชนะหรือใครแพ้นะครับแต่เป็นการเลือกตั้งที่มีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะครับในเมืองไทยเนี่ย voting turnout 76% เนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในการเมืองไทยนะครับรวมถึงความ active ของพี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศ
ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลยังได้กล่าวชมว่านิวยอร์กเป็นหนึ่งใน10อันดับแรกของชุมชนไทยนอกราชอาณาจักรที่มีการออกมาใช้เสียงเลือกตั้งมากที่สุด พิธายังกล่าวว่าการมาพบปะชาวไทยในครั้งนี้ยังทำให้ตนได้รับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาในการลงทะเบียนเลือกตั้งปัญหาเกี่ยวกับเอกสารงานกงสุลหรือข้อติดขัดในการทำธุรกิจของชาวไทยในต่างแดน
ผมก็ยังเป็นผู้แทนราษฎรของพวกคุณอยู่
ชาวไทยหลายร้อยคนได้มารอพบปะและถ่ายรูปกับพิธาอย่างเนืองแน่นจนล้นออกมาบริเวณรอบๆวัด มีทั้งที่อาศัยอยู่ในนิวยอร์กและที่เดินทางมาจากเมืองอื่นๆที่อยู่ห่างไกลออกไป อัธชัยรินาศักดิ์เป็นไกด์นำเที่ยวในนิวยอร์กที่มาให้กำลังใจพิธาโดยเฉพาะ
ก็เรา ได้เห็นถึงศักยภาพของเขา ที่ ได้คะแนนเสียงอันล้นหลามนะฮะแต่ก็สปิริตอันแรงกล้าก็ถึงเป็นผู้นำฝ่ายค้านเราก็ให้การสนับสนุนครับ
น้ำทิพย์ฝนนายางเจ้าของสปาไทยในแมนฮัตตันบอกกับ VOA ไทยว่าเธอปิดร้านเพื่อให้ตัวเองและพนักงานในร้านสามารถมาพบปะกับพิธาได้ในวันนี้และกล่าวว่าเธอรู้สึกเสียดายที่แคนดิเดตพรรคก้าวไกลไม่ได้รับเลือกให้เป็นนายก
เขาอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนแต่เขาทำในสิ่งที่ถูกต้องในนิวยอร์กเองนะคะ ก็มีคนไทยอยู่เยอะมากเลย แล้วก็หวังว่าคนไทยจะมีโอกาสได้พัฒนาไปได้ไกลกว่านี้มากๆค่ะ เมื่อได้คนที่ ทำงานเก่งๆอย่างคุณพิธาแล้วก็ทีมงานค่ะ
ถึงแม้ว่าความผิดหวังจะเป็นความรู้สึกร่วมของหลายคนที่มาในงานวันนี้แต่ทัศนีสนอคำพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินในนิวยอร์กที่บินไปเลือกตั้งด้วยตัวเองที่เมืองไทยก็บอกกับ VOA ไทยว่าเธอและเพื่อนๆยังมีความหวัง
แต่เราก็คือยังสู้เพราะว่าเราก็คือยังอยู่เราก็เลือกตั้งได้อีกอะไรอย่างเงี้ยอีก4 ปีข้างหน้าก็จะไปอีกก็จะกลับไปเลือกตั้งด้วยตัวเองอีกเหมือนกันค่ะคือเราแบบอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ
เราก็เจ็บเราก็เสียใจมาเยอะหักหลังเหมือนกัน
ใช่ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ที่นี่
ใช่ใช่
ใช่
การเดินทางมาสหรัฐครั้งนี้เป็นการเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรกของพิธา หลังจากที่เกิดการระบาดของโควิด-19 โดยหนึ่งในวัตถุประสงค์หลักคือการมาเข้าร่วมงานเลี้ยงกาล่าที่มหานครนิวยอร์ก ซึ่งจัดโดยนิตยสาร Time เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองผู้นำบุคคลสำคัญ และดาวรุ่งในสาขาต่างๆ 100 คน ที่มีอิทธิพลในการสร้างการเปลี่ยนแปลงในอนาคต หรือที่เรียกว่าเป็น Time 100 Next ประจำปี 2023 พิธากล่าวกับ VOA ไทยว่า เขาขอมอบการได้รับยกย่องครั้งนี้ให้กับคนไทยทุกคน ที่ได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้งว่าคนไทยต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง
ผมเลยว่ามันสามารถที่จะส่ง ripple หรือว่าส่งคลื่นไปให้ทั่วโลกกลับมาสนใจในประเทศไทยได้ แล้วก็หวังว่าจะเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีที่ยืนในเวทีโลกอีกครั้งหนึ่ง อย่างน้อยยังรู้สึกว่าเขาหันกลับมามองที่ประเทศไทยว่าเฮ้ยมันก็มีการเมืองแบบนี้ มีความเป็นพลเมืองมี citizenship แบบนี้
พิธาเป็นคนไทยคนที่ 4 ที่ได้รับการยกย่องให้เป็น Time 100 Next ถึงแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินให้พิธายุติการปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระหว่างศาลพิจารณาคดีในข้อกล่าวหาว่าละเมิดกฎหมายการเลือกตั้งจากปมถือหุ้นไอทีวี พิธากล่าวว่าภาวะความเป็นผู้นำและการทำงานของเขาไม่ได้จบลงไปด้วย
คือเขาว่าภาวะผู้นำเนี่ยมันแบ่งมาได้จากภาวะผู้นำเพราะมีความชอบธรรมหรือเพราะมี authority ใช่ไหมมีอำนาจถึงแม้ว่าผมจะไม่มีอำนาจเนี่ยแต่ผมก็คิดว่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจที่ประชาชนให้มาเยอะใช่ไหมครับก็ต้องทำงานให้สมกับที่เขาเสียเวลาไปลงคะแนนให้เรามา
อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้เดินทางต่อไปยังเมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ ในเย็นวันอังคาร เพื่อเตรียมตัวไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในวันพุธ พบปะกับชาวไทยที่มหาวิทยาลัย MIT ในวันเสาร์ ก่อนจะจบการเดินทางที่กรุง